พรรณนาคุณ นะเหมือนกับ เรารู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีคุณนะมาก เราก็ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยปกติ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้เสด็จไปดีแล้วเป็นผู้รู้แจ้งโลก นั่นแหละเอาคำแปลของเขานั่นแหละ คำแปลอิติปิโสนั่นแหละเอามาพรรณนาเพราะว่าแปลเป็นภาษาไทยแล้วเราเข้าใจความหมาย สิ่งใดที่เราพรรณนาไปเนี่ยนะโอ้โห แรกๆก็ยังเฉยๆอยู่นะ เราพรรณนาบ่อยๆเนี่ยนะโอ้โหยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลย คือรู้แจ้งโลกกันแล้วเราก็รู้จริง จริงหรือว่ามันนะคือเราไม่สงสัยว่าจริงหรือ ว่ารู้แจ้งโลกจริง อย่างพระธรรมคำสอน อย่างเช่นกรรมในอดีตส่งผลในปัจจุบันกรรมในปัจจุบันส่งผลในอนาคต เรามาพิจารณาดูว่า ชาติก่อนมีไหม ชาติหน้ามีไหมเนี่ย คือเราดูที่นี่เรารู้แล้วเออ ศาสดาอื่นนะศาสดาทั้งหกนะตั้งแต่ปุรณกัสสปะ มัคคิโคสารปกุทกัจจายนะ นิครนนาถบท นะทั้งหมด หกคน เขาก็สถาปนาเรื่อง ว่าตัวเอง เป็นผู้รู้นะ แต่ว่าพอเรามาพิจารณาที่ทำไมคำสอนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมเขาไม่มีนะ นะเขาไม่มีว่าเหตุ ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุนะเขาไม่รู้ เขาว่าโลกนี้เป็นอย่างนั้นเคยเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นใครเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นอย่างนั้น ต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้นบางทีเขาบอกว่าไม่มีก็คือตายแล้วศูนย์ แต่ว่าของพุทธศาสนาเราตายแล้วเริ่ม การเกิดนี่ก็ถือว่าคือตายแล้วมันก็ต้องไป อุบัตินะ แต่ของเขามันไม่มี เนี่ยพอเรามาพิจารณาดูเออ เยี่ยมนะ คือพิจารณามันจริงนั่นแหละ ถ้าหากว่า กรรมในอดีตส่งผลในปัจจุบันก็แปลว่าการกระทำในอดีตมี กรรมในปัจจุบันนะ ก็สิ่งที่เราทำแล้วมันจะไปไหน เพราะว่า เนี่ยที่เราได้อัตภาพมาไม่เหมือนกันเพราะอะไร ถ้าเรากรรมเก่าไม่มีมันก็น่าจะเกิดมาเหมือนกันหมดเลย บางคนสูงต่ำดำขาวสุขภาพดีไม่ดีเนี่ยแค่เนี้ยเรา แยกแยะออกแล้ว นะให้เราพรรณนาคุณของพระพุทธเจ้า นะพรรณนาไปเรื่อยๆ หนึ่งจบแล้วสองจบแล้วสามพรรณนาไปจนน้ำใจของเรานะเกิด เขาเรียกน้ำใจคือ รู้สึกโอ้ซาบซึ้งเลย ศรัทธาเลื่อมใสเกิดมานั่นแหละ ถึงจะได้อารมณ์ นะความตั้งใจมั่น การแผ่เมตตาก็เหมือนกัน นะขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์ ปราศจากเวรภัยปราศจากอันตรายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจเข้าถึงความเกษมอยู่เถิด เนี่ยถ้อยคำเหล่านี้ มันเป็นคำที่เพราะมากเลย คือเราการที่เราพูดไมตรีออกไป ไม่ว่าจะตัวเองกับคนอื่นก็ดีมันเป็นคำเพราะมาก เนี่ยถ้อยคำเหล่านี้เราควรพูด ควรพรรณนา จะบอกตัวเองหรือบอกคนอื่นก็แล้วแต่ ขอให้ผู้ปฏิบัติทุกท่านจงมีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์ปราศจากเวรภัยปราศจากอันตรายทั้งปวง ขอให้ผู้ปฏิบัติทุกท่านจงมีความสุขกายสุขใจเข้าถึงความเกษมอยู่เถิด เนี่ยพูดไปเถอะ สิ่งที่เราภาวนาอยากให้เขามีความสุขมีความพ้นทุกข์ ถ้อยคำนี้มันเพราะมาก สิ่งใดที่เราทำไปแล้วอู้เนี่ยเราคิดดีกับคนนู้นคนนี้ทั้งนั้นเลย นั่นแหละเดี๋ยวมันใจฟูเอง เนี่ยเขาเรียกอุบาย ก็เป็นเหตุหนึ่งทำให้ใจเราสงบใจไม่ฟุ้งซ่านด้วย แล้วก็จิตใจควรแก่การงานด้วย นะ เนี่ยก็ถือเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะในนำมาเป็นอุบายในการปฏิบัติธรรม นะถ้าเราแบบไม่ชอบเดินไม่ชอบ นั่งเพ่งองค์ภาวนา นั่นแหละเราก็ต้องเจริญพุทธานุสติแล้วก็เจริญ เจโตเมตตาเจโต เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะ ถือว่า เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรานำมาฝากกันนะครับเดี๋ยว กราบลาพระกัน